คิดนะคณิต by TK ป .หก มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณครู TK นะครับ วันนี้ครู TK จะพามาทบทวนความหมายของเศษส่วนนะครับอาเรียนมาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาทบทวนบางโจทย์นะครับเขาต้องการที่จะให้เราเข้าใจความหมายบางประเด็นไปดูกันว่าเรื่องอะไรอ่าพอดูเสร็จจะได้ไปทำโจทย์ท้ายคลิปอีกหกข้อกันนะครับ ก็คือกิจกรรมทบทวนตรงนี้นะ ความหมายของเศษส่วนดูจากโจทย์นะครับ แม่แบ่งเงินให้ลูกเศษหนึ่งส่วนหกของเงินที่มีอยู่ หมายความว่าอย่างไร เงินของแม่แบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน นึกถึงบาร์โมเดลนะ แบ่งให้ลูกหนึ่งส่วน แม่เหลือก็คือหกส่วนแบ่งไปหนึ่งก็จะเหลือห้าส่วนอ่าแสดงด้วยภาพดังดังนี้นะ นี่คือเงินของแม่ทั้งหมดนะครับ ให้นึกถึงบาร์โมเดลไว้ นึกถึงแท่งสี่เหลี่ยมไว้นะครับ เงินเนี่ยให้ลูกตรงส่วนสีเหลืองที่เหลือของแม่ก็เหลืออยู่ห้าอันด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่เก็บไว้นะครับ จากภาพแม่มีเงินอยู่ก็คือเศษหกส่วนหกก็คือหนึ่งส่วนนั่นเองหนึ่งส่วนใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าหกหารหกเป็นหนึ่งนะครับ แบ่งให้ลูกก็คือหนึ่งในหกของเงินที่มีอยู่ แม่เหลือเงินหนึ่งส่วนหกลบเศษเอ่อหกส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนหกก็เท่ากับเศษห้าส่วนหกของเงินที่มีอยู่ เข้าใจไหมครับ อ่ะ ถ้ายังงงกับประเด็นนี้อยู่มาดูโจทย์นะครับ ลองหาคำตอบดูและนักเรียนจะทำได้นะครับ มาช่วยกันหา ก็คือแม่ค้านะครับ แม่ค้า แม่ค้าขายส้มโอเศษสองส่วนสามของที่มีอยู่ ส้มโอที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของส้มโอที่มีอยู่ นึกตามนะครับ เมื่อกี้นึกแท่งออกไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราวาดแท่งขึ้นมาปุ๊บ ก็คือส้มโอ แล้วเราก็ทำการแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ขายไปกี่ส่วนล่ะ ขายไปแล้ว นี่คือส่วนที่ขายไป สองส่วน เหลือกี่ส่วนล่ะ ก็เหลืออยู่หนึ่งส่วนไง คำตอบข้อนี้ก็ตอบง่ายๆเลยนะ ตอบเลยตรงนี้นะ ตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ บางคนงงว่ามาจากไหนก็มาจากสามส่วนสามนี่ถูกไหมครับ มีสามเราขายไปสองไง อ่า ก็จะเหลือหนึ่งส่วนสามแบบนี้นะครับ ข้ออื่นไม่ต้องวาดรูปนะ ข้ออื่นทำเลย ดูจากข้อนี้ วันแรกพออ่านหนังสือได้เศษเจ็ดส่วนสิบของหนังสือ อ่า ของจำนวนหน้าทั้งหมด จำนวนหน้าที่พ่อยังไม่อ่าน คิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของทั้งหมด มีสิบอ่ะ ก็คือสิบส่วนสิบ ถูกไหมล่ะ สิบส่วนสิบ สิบลบเจ็ดก็จะเหลือ เท่าไหร่ครับ ตอบได้เลย ก็คือเศษสามส่วนสิบ ถูกไหมครับ นี่คือหน้าที่ยังไม่อ่าน ข้อต่อไปครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งได้รับงบประมาณจำนวนหนึ่ง เมื่อใช้ในการจัดโครงการต่างๆแล้ว ยังเหลืออีก เศษหนึ่งส่วนยี่สิบของงบประมาณที่ได้รับ โรงเรียนแห่งนี้ใช้งบประมาณไปแล้วคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของงบประมาณที่ได้รับ ก็ไม่ยากครับ มันเหลือหนึ่งไง ถูกไหม มันเหลือหนึ่งก็แสดงว่าใช้ไปแล้วเท่าไหร่ครับ สิบเก้า ในยี่สิบเรื่องงบประมาณใช้เยอะครับ นี่โรงเรียนใช้ไปเยอะ สิบเก้า ส่วนเหลือแค่หนึ่งส่วนนะครับ ต่อไปนักเรียนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดป่ะเนี่ยไม่ใช่นะไข้หวัดใหญ่คิดเป็นเศษสามส่วนแปดของจำนวนนักเรียนทั้งหมด นักเรียนที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนนักเรียนทั้งหมด อันนี้คือยังไม่ฉีดเศษสามส่วนแปดแสดงว่าฉีดแล้วเท่าไหร่ล่ะ ก็คือเศษแปดส่วนแปดลบเศษสามส่วนแปดก็เป็นเศษห้าส่วนแปดนะครับ เศษห้าส่วนแปด นี่คือต้องการให้ทราบแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะเอาไปใช้ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือในการหาเศษส่วนในโจทย์ลักษณะต่างๆนะไปดูกันนะครับ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะก็คืออ้อมอ่าขวัญออมเงินไม่ใช่อ้อมนะ ขวัญออมเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท คิดเป็นเศษสี่ส่วนเจ็ดของของเงินโบนัสที่ได้รับ เศษสี่ส่วนเจ็ดของเงินโบนัสที่ได้รับนะครับ ขวัญได้รับเงินโบนัสเท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามมาคือเงินโบนัสที่ขวัญได้รับถูกไหมอ่าสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ขวัญเนี่ยออมเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของเงินโบนัสที่ได้รับ จากโจทย์เนี่ยเขียนแสดงด้วยภาพได้อย่างไร ก็คือถ้าใช้บาร์โมเดลก็คือแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ เจ็ดส่วนถูกไหม ดูนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดส่วน ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าเงินโบนัสเนี่ยมีเจ็ดส่วน เพราะอะไร เพราะว่าเงินออมขวัญออมเงินเนี่ย สองหมื่นแปดพัน คิดเป็นแค่สี่ในเจ็ดของเงินโบนัสที่ได้รับเท่านั้น ดังนั้นออมเงินเท่าไหร่ ออมเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท ไปดูต่อครับ จากภาพจะหาเงินโบนัสของขวัญได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใด วิธีการหานะครับก็คือขวัญออมเงินเนี่ยเศษสี่ส่วนเจ็ดของเงินโบนัสที่ได้รับ ซึ่งเท่ากับ สองหมื่นแปดพัน แสดงว่าเงินสี่ส่วนคิดเป็น สองหมื่นแปดพัน บาท อ่า ทีนี้เงินหนึ่งส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ สอง หมื่นแปด หารด้วยสี่นะครับเนี่ยหรือเขียนเป็นเศษส่วนแล้วนะทับหกเนี่ยให้เขียนเป็นเศษส่วนมันจะตัดทอนได้นะครับ ตัดทอนชุบชับชุบชับเนี่ยได้ออกมาแล้ว ได้เท่าไหร่ ได้มาส่วนละ เจ็ดพัน ทันไหมตรงเนี้ยก็คือสองอะไร สองหมื่นแปดพัน เนี่ย ถ้าหารสี่มันจะได้ออกมาเป็น สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ยี่แปด มันจะได้ เจ็ดพัน แต่ละส่วนก็คือตรงเนี้ยมีอยู่ เจ็ดพัน เนี่ย เจ็ดพัน นึกออกไหมครับ เจ็ดพัน อ่ะ เจ็ดพัน ที่เหลือก็จะมี เจ็ดพัน เท่ากันนะครับ เจ็ดพัน ดังนั้นมันไม่ยากครับ ถ้าเรามองภาพออกตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่าเงินโบนัสทั้งหมดกี่บาท ก็นำเจ็ดคูณเจ็ดเป็น สี่สิบเก้า ก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่เขาให้นำมาเขียนเป็นในรูปของเศษส่วนนะ ก็คือเงินเจ็ดส่วนเนี่ย มันจะสามารถเขียนได้เป็น เจ็ด คูณกับเศษ ยี่สิบแปด ส่วนสี่ เท่ากับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ดังนั้นขวัญได้รับเงินโบนัส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องซิว่าถูกต้องไหมอ่า เงินโบนัส สี่หมื่นเก้าพัน ขวัญออมเงินเศษสี่ส่วนเจ็ดของเงินโบนัส ดังนั้นขวัญออมเงินเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณกับ สี่หมื่นเก้าพัน ก็ได้มาเป็น สองหมื่นแปดพัน พบว่าสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า สี่หมื่นเก้าพัน เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เห็นไหมครับ อันนี้คือเขียนเป็นแค่ขั้นตอนมีเหตุผลไปและกลับ อ่ะ ไปมีเหตุผลยังไง กลับก็มีเหตุผลสอดรับกัน นั่นคือความถูกต้องของคณิตศาสตร์นะครับ ไปดูต่อไปครับ มาดูโจทย์ข้อนี้นะ โจทย์ข้อนี้ถ้าเราจะใช้อ่าแบบที่มันตัวอย่างก็ได้นะ แต่มันมีหลายวิธีที่ให้คิดอ่านทีเคลองใช้วิธีของ ที เค ดูถ้าเจอโจทย์อย่างเงี้ย เราน่าจะคิดยังไงได้บ้าง ชมรมกีฬามีสมาชิกชายชายนะ เศษสามส่วนห้าของสมาชิกทั้งหมด ที่เหลือเป็นหญิง สามสิบ คน ชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คน ดูโจทย์นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเขียนเป็นบาร์โมเดล นี่นะ แบ่งเป็นกี่ส่วนก่อน แบ่งเป็นห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชมรมมีสมาชิกชายเศษสามส่วนห้า อันนี้คือชายเลยนะ เนี่ย สมาชิกทั้งหมด ของสมาชิกทั้งหมดนะ ที่เหลือเป็นผู้หญิง สามสิบ คน ตรงนี้มี สามสิบ คน สามสิบ คนเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ เศษสองส่วนห้า คิดเป็น สามสิบ คน ถ้าเขาถามว่าทั้งหมดมีกี่คน มองปุ๊บเราก็รู้แล้ว เพราะว่าตรงนี้สามสิบ คนเราแบ่งไปช่องละสิบห้า มันต้องแบ่งเท่าๆกันนะ สิบห้า แสดงว่าช่องต่างๆที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สิบห้า เราก็นำสิบห้าคูณเท่าไหร่ นำสิบห้าเนี่ย คูณกับเท่าไหร่ คูณกับห้า เป็น เจ็ดสิบห้า คน อันเนี้ยได้คำตอบแล้วนะครับ ถ้าเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่คน ก็ตอบได้เลยว่า เจ็ดสิบห้า คนนะครับ หรือเราจะลองอีกแบบหนึ่งก็คือ เราดูจากโจทย์ตรงนี้นะครับ ก็คือชาย ขออภัยที ปุ๊บนะครับ ชายนะครับ ชายเศษสามส่วนห้าตรงนี้นะ แสดงว่าหญิงเนี่ยก็คือเศษสองส่วนห้า ถูกไหมครับ ดังนั้น สามสิบ คนเนี่ยคิดเป็นกี่ส่วน อ่ะ สาม สามสิบ คนนะ สามสิบ คน อ่ะ เท่ากับ สอง ในห้า นะครับ เท่ากับสองส่วนห้า อ่ะ อันนี้คือ สอง ส่วนนะครับ มี สอง ส่วน มี สอง ส่วน อ่า ถ้า หนึ่ง ส่วนล่ะครับ ถ้า หนึ่ง ส่วน ก็เท่ากับ สามสิบ หารสอง ถูกไหมครับ มันก็จะตกออกมาเป็น สิบห้า แต่เราไม่คิดอย่างนั้นนะ เราก็จะบอกว่า อ่า แต่มี แต่มีกี่ส่วน แต่มี ห้า ส่วน อ่า คิดเป็น คิดเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้ามี ห้า ส่วน คิดเป็น ห้า คูณกับ สามสิบ ส่วนสอง ตัดทอนไหมครับ ตัดทอนเลยครับตรงนี้ เอาไปย้อนทำไมล่ะครับ ตัดทอนนะครับตรงนี้ ชึบ สอง หนึ่ง สิบห้า ห้าคูณสิบห้าเป็น เจ็ดสิบห้า คน เท่ากันนะครับ อ่ะ ไปดูว่าหนังสือเขาอธิบายในรูปแบบไหนนะครับ เขาบอกว่าวิธีคิดนะ สมาชิกทั้งหมดก็คือเป็น ห้า ส่วน ทำเหมือนกันเลย เป็นบาร์โมเดล ชาย สาม ส่วน อ่า ผู้หญิง สอง ส่วนมี สามสิบ คน จะหาจำนวนสมาชิกทั้งหมด โดยคิดจำนวนสมาชิกที่เป็นผู้หญิงรูปเศษส่วน แล้วนำไปเทียบกับ สามสิบ คน ก็เรียกว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ วิธีทำก็คือมีสมาชิกทั้งหมด เศษ ห้า ส่วน ห้า เป็นชายเศษ สาม ส่วน ห้า ของสมาชิกทั้งหมด ก็แสดงว่า ห้า ส่วน ห้า เป็นชาย สาม ส่วน ห้า ก็จะเหลือผู้หญิงเป็นเศษ สอง ส่วน ห้า ของสมาชิกทั้งหมด ซึ่งเท่ากับ สามสิบ คน แสดงว่าสมาชิก สอง ส่วนเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ สามสิบ คน เห็นไหมครับ ถ้า หนึ่ง ส่วนคิดเป็น สาม สิบ อ่า ส่วนที่สองคือ สามสิบ หาร สอง แต่สมาชิกมี ห้า ส่วนคิดเป็น ห้าคูณสามสิบ ส่วน สอง เท่ากับ เจ็ดสิบห้า คน ชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คนด้วยกัน เห็นไหมครับ นักเรียนชอบแบบเป็นขั้นตอนไหมครับ อธิบายแบบมีชั้นเชิงก็คือทำแบบนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ไปดูตรวจสอบความถูกต้องว่าเฮ้ยมันจริงไหม ชมรมมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน เป็นชายทั้งหมดเศษสามส่วนห้าของสมาชิกทั้งหมด แสดงว่าเป็นชายเศษสามส่วนห้าคูณกับ เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า คน ดังนั้นเป็นผู้หญิง เจ็ดสิบห้า ลบ สี่สิบห้า เท่ากับ สามสิบ คน นะครับ พบว่าสอดคล้องกับ โจทย์แสดงว่า เจ็ดสิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เห็นไหมครับ ไปมีเหตุผลยังไง กลับก็ต้องมีเหตุผลอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ นักเรียนลองฝึกทำโจทย์ปัญหานี้ ด้วยนะครับ เจ็ดข้อนะ เจ็ดข้อเป็นเรื่องเกี่ยวกับในฟาร์มแห่งหนึ่งนะ เรื่องของครูแจกดินสอ เรื่องบริษัท ทีวีรับเหมา เออ ทีวี แสงทีวีเป็นชื่อบริษัทนะ รับเหมาสร้างถนน นะครับ เรื่องของเก่งออกกำลังกาย เรื่องของแม่ค้าซื้อส้ม แล้วก็เรื่องของปิดภาคเรียน เห็นไหมครับว่าคณิตศาสตร์มันเข้าไปสอดคล้องเกี่ยวกับในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกรูปแบบ ดังนั้น ต้องลองไปฝึกทำนะครับ ถึงจะรู้ว่า เราคิดได้หรือไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าดูแต่ของที่อธิบายและเข้าใจ แต่ความเข้าใจที่แท้จริงมันต้องเกิดจากตัวนักเรียน นะครับ เกิดจากตัวผู้ศึกษาทำเอง เรียนจนกว่าจะรู้ว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้ถึงเชื่อได้ว่าเข้าใจจริง นะครับ เราต้องทำเองให้ได้ก่อนนะครับ แล้ว ในคลิปหน้า ที เค จะพาไปดูเฉลย นะ พาไปดูเฉลยในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ